ประจวบคีรีขันธ์ เมืองเรานั้นงามตา
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญเที่ยวงานท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์มหัศจรรย์เมืองสามอ่าวและงานกาชาดประจำปี 2559 19-28 กุมภาพันธ์นี้ ชมการแสดงแสงสีเสียงความเป็นมาของเมืองประจวบคีรีขันธ์รวม 7 องค์ การประกวดสาวงามประจวบคีรีขันธ์ประกวดร้องเพลงกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.ประกวดหางเครื่องแม่บ้านครอบครัวตาม่องลายนิทรรศการมีชีวิตของทุกส่วนราชการในหมู่บ้านพ่อเราเมืองสามอ่าวถนนสายวัฒนธรรมสะพานสรานวิถีงานทำมือศิลปะพื้นบ้านงานวัฒนธรรมท้องถิ่นกิจกรรมล่องเรือสำราญการแสดงบนเวทีอีกมากมาย 19-28 กุมภาพันธ์นี้งานท่องเที่ยวประจวบคีรีขันธ์มหัศจรรย์เมืองสามอ่าวและงานกาชาดประจำปี 2559 ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์